สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมช่องบ่าวนิพลคำตากล้าครับ ผมบ่าวนิพลคำตากล้าครับมื้อนี้อยู่ที่ ตลาดป่าทาคันโทครับพี่น้อง กำลังสิเดินทางไปมหาสารคามครับ ตอนนี้แวะพาพี่น้องชมบรรยากาศอยู่ ตลาดป่า ริม อ่าสะพาน ที่ฝั่งพุ่นจะเป็น อำเภอศรีธาตุ ศรีธาตุไปวังสามหมอไปศรีธาตุทางนี้จะเป็นท่ากันโท อ่าสะพานขามน้ำเปล่า ละแวกนี้จะเป็นพื้นที่ที่พี่น้องทาง น้ำเปล่า เพิ่นหาปลาครับตลาดท่ากันโทตลาดปลาที่พี่น้องผ่านเส้นทางนี้ ทางนี้จะมุ่งหน้าไป อำเภอ เอ่อหนองกรุงศรี แล้วก็จะแยกแยกไปทางกระนวนได้ครับไปขอนแก่นได้ไปหนองกรุงศรีไปกาฬสินธุ์ไปสารคามได้ทางนี้ กลับขึ้นไปนี่กลับขึ้นไปนี่สิไป วังสามหมอ วังสามหมอเลี้ยวซ้ายจะเข้าอำเภอ กุมภาวาศรีธาตุจะเข้าศรีธาตุ แล้วก็ไป ทางกุมภาวาปีออกไปทางอุดรเลี้ยวขวาขึ้นไปจะไปอำเภอวังสามหมอ แล้วก็ฮอดสามแยกเลี้ยวซ้ายจะไปวาริชภูมิไป สกลนครครับเป็นเขตรอยต่อกันสาม สามจังหวัด น้ำเปล่านี่เป็น ทางนี้จะเป็นส่วนส่วนน้ำเปล่า ที่มีอันเขตรอยต่อของจังหวัดอุดร กับจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ แล้วก็จะไปทั้งเขื่อนน้ำเปล่าเป็นเขื่อนใหญ่ของจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ปลาปูปลาหลายครับ อยู่นี่ นี่เป็นตลาดปลา อ่ามื้อนี้ พอดีจอดแวะพักรถจังน้อยล่ะกะ พาพี่น้องชมตลาดปลาครับ นี่ครับ นั่นคือสะพานครับพี่น้องครับสะพาน สะพานท่าคันโท นี่เป็นตลาดปลาอู้ตลาดปลามีทั้ง ปลาส้ม ปลาจ่อมปลาแดก ปลาแห้ง มีสารพัดปลาครับ อ่าพาพี่น้องย่างเบิ่งจักหน่อย นางเอกเราตอนนี้อยู่ในรถครับอยู่ในรถอู้นี่เป็นปลาสวายตัว ปลาสวายนี่ปลาเขื่อนครับ นี่ก็เป็นปลาแปรรูป อ่าเป็นปลาย่างครับ เอา ระหว่างการเดินทางครับมื้อนี้ออกจากสวนเจอปลาหลายก็พาพี่น้องชมปลาจักหน่อย โอ้ ปลา อันนี้เป็นหยังครับนี่
เป็นมัมไข่มัมใส่จ้า
โอ้หม่ำไข่ปลาหม่ำขี้ปลา
แม่
เนาะ ปลาส้มโอ้ส้มตอน ส้มตอนก็มีส้ม เป็นโตก็มี ปลา นี่ก็เป็นปลาแห้ง ปลาแห้งครับที่เป็นพวง โอ้พี่น้องผ่านไปผ่านมาทางนี้แวะอุดหนุน ชาวบ้านได้ครับปลาของเราอยู่นี่เป็นปลาน้ำสงครามเบิดเลยบ่ครับนี่เอ๊ยบ่แม่นน้ำ
น้ำน้ำเปล่าจ้า
น้ำลำปาวน้ำสงครามว่าซั่นน้ำสงครามบ้านผมครับ
อันนี้เป็นเกลือลำเปล่า
<laughs> อ๋อนี่เป็นเขื่อนลำปาวเนาะ อืมน้ำเขื่อนลำปาว ติดปากน้ำสงครามว่าซั่นน้ำสงครามบ้านบ่าวนิพลครับ อันนี้ปลาเขื่อนลำปาว โอ้ นี่ครับสอง สองข้างฝั่ง ขาย ปลาแปรรูปปลาส้มปลา ตอนโอ
อันยาย้ อันยายแค่กี่บาทมาเป็นมาให้แน่
ปลานี่ปลาปลานกเขาบ่นี่ครับเนี่ย
ปลาจีนจ้า
ปลาจีนบ่ครับโอ้อยู่นี่มีปลานกเขาบ่
ปลานกเขาเป็นย้ำจ้าหน้าฝน
โอ้แต่ว่ามีคือกันเนาะ
มีให้กันแต่ว่าน่ะเป็นย้ำจ้า
โอ้ ครับ อันนี้เป็นปลาส้มปลา ปลาตะเพียนตัวนี้เนาะ
จ้าปลาตะเพียน
ส่วนหลายปลาน้ำลำปาวนี่ ปลาหยังหลายครับส่วนหลาย
ปลาขาวซอยจ้า
โอ้ขาวสอยขาวสอย
ปลาขาวซอยปลาอีเจอีแปงนี่แหละ อันนี้เฮ็ดไหม
อืมนี่ๆๆขาวสอย
อันนี้
แต่ละหม้องก็อาจสิเอิ้นบ่คือกันครับ นี่ครับ ปลาขาวสอย โอ้เบิ่งแหน่เด้อคุณแม่เด้อ
จ้าเบิ่งเลยค่ะ
อันนี้ส้มไข่ปลา
จ้า นี่สมไข่ปลา
ปาด อัน บัก บักเขือคืนเนาะ แปงซะก่อนซอยตะไคร้ซอยอันนี้ใส่
ผู้ใดจะไปตลาด
นี่ครับผ่านไปผ่านมาพี่น้องล่อง แวะมาอุดหนุนครับอุดหนุน อุดหนุนพี่น้องทั้ง น้ำเปล่า นี่เป็นปลาเขื่อนลำปาวครับ เอา พาพี่น้องแวะ ชม ตลาดปลาครับ ระหว่างเส้นทางการเดินทางเมื่อนี้ มุ่งหน้าสารคามครับ อำเภอสารอ่าสิมุ่งหน้าอำเภอเมืองสารคามแล้วก็ต่อด้วยสิไป ยโสธรครับไปทำบุญกับพระอาจารย์ เอาจอดรถ เดินทางออกจากสวนครับมื่อนี้ปิดสวนไว้โอ้ สัมภาระ ได้หนังเข้มครับได้หนังเข้มครับได้ปลาแห้ง แต่ว่าปลาผมซื้อมาแล้วครับจากน้ำสงครามครับเป็นปลาน้ำสงครามคำตะกาครับ เป็นนางเอกเข้า นี่นางเอกเข้า
สวัสดีค่ะ
เกือบบ่ได้มาฮอดพี่ เกิดอะไรขึ้น
คือไงเหรอ
เกิด ชนรถกัน
ชนรถกันปาด
ไผชนไผ
อยู่อยู่ชิม
ผู้ใดชนไผลูก
ไปส้นไผ่
หน้าชนเฮา
หน้าส้นเท่าอะ
เพราะว่าหน้า
พาพี่น้องเพิ่งครับ
หน้า
พาพี่น้องเพิ่งยังหน่อย
ปั๊มน้ำมัน
พอดีเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับ อ่าระหว่างทางที่เดินทางมาครับ นี่แหละให้นางเอกเขาพาเบิ่งร่องรอย
นี่
ระหว่างทางที่
สีติดอยู่เลย
ระหว่างทางที่เดินทางมาครับเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนี่สียังติดอยู่เลย นี่ครับ
หายแตก
โอ้ยถือตำดากครับพี่น้อง ถือตำดากอยู่พังโคนครับอยู่อำเภอพังโคนสกลนครครับ แวะเติมล่มยางครับพอดีผู้สาวคู่เพิ่นมาแต่ไสบุ เพิ่นบ่ได้แนมเพิ่นต่ำดากบ่าวนิพนธ์ ผู้สาวคู่อยู่ขอนแก่น
เพิ่นแนมปั๊มน้ำมัน
แต่ว่าเพิ่นมาสอนมา บรรจุอยู่แถวสกลนครครับบ่าวนิพนธ์ก็เลยเอ้า สิไปทำบุญอยู่แล้วกะ ถือว่า บ่ได้เรียกร้องหยังกับเพิ่นครับก็ให้
ทะเบียนรถ
ประกัน ประกันเพิ่นจัดการ เฮาก็บ่ได้เรียกร้องบ่ได้หยังกะ กะซอยให้ความช่วยเหลือเพิ่นเต็มที่แล้วครับเพิ่นลงรถมาเพิ่นก็อู้ขอโทษหลายๆเด้อเพิ่นว่า พอดีแนมอีกฝั่งหนึงอยู่บ่ได้เห็นว่าซั่นลืมเบิ่งว่าซั่น เฮาก็เลยอภัยให้กันครับ ถือว่าอุบัติเหตุบ่มีผู้ใดอยากให้เกิดเพราะว่ารถล่ามาสร้างมันก็ซ่อมได้อยู่ ใครจะคนบ่เป็นหยังครับเล็กน้อย รถเพิ่นก็เสียหายครับรถบ้านเพิ่นก็เสียหาย แต่ก็เฮาก็บ่ได้เรียกร้องค่าสินไหมอิหยังกัน ถือว่า รถต่างคนต่างมีประกันก็ให้ประกันจัดการ นี่ครับแตก แตกครับสีติดอยู่เลย สีแดงแป๊ดเลยครับ เอ็ม จี สีแดงพุ่นนะ อ่ะงวดนี้ก็สิใส่ตัวนี้ละพี่น้อง <laughs> เอาเพื่อได้โชค
ทะเบียนรถเพิ่น ทะเบียนรถเพิ่นนี่หยังก็
เพื่อได้โชคได้ลาภทะเบียนรถเพิ่นกะ อ่าเจ็ด เจ็ดห้าหกสี่ เจ็ดห้าหกสี่เด้อพี่น้องไปเสี่ยงดวงน้ำกัน หาได้โชคได้ลาภว่าซั่น <laughs> นางเอกเขากำลังถู ตอนนี้แจ้งเข้มไปแล้วครับ ประกันจัดการมาแล้ว ตอนนี้เขาเดินทางมาฮอดกาฬสินธุ์แล้ว ฮอดเขต อ่าเขตรอยต่อครับ อยู่ยังอยู่ สามหมอ เออบ่แม่นสามหมอสี สีถาดสีถาดครับสีถาดอุดรท่าคันโทเนี่ยจิขึ้นก็กาฬสินธุ์ นี่ตลาดปลา พาพี่น้องแวะชมตลาดปลา ไปเขาสิเดินทางต่อเดี๋ยวเขาสิพาพี่น้อง สิเดินทางไปสารคามครับไปสตูดิโอ ไปเดี๋ยวเขาพาพี่น้องเดินทางต่อ พาพี่น้องแวะเบิง ตลาดปลา ซึ่งอยู่ที่ ตลาด หม่องสะพาน อ่าอยู่นี่เขาเอิ้นว่าสะพานไหลหลอด หรือสะพานสีถาดทากันโทครับ เป็นตลาดปลาของน้ำเปล่า เขื่อนลำปาวปลาอยู่นี่เป็นปลาเขื่อนลำปาวครับ เป็นตลาดใหญ่พอสมควรเหมือนกันครับ
ปลาแดก <laughs> ปลาแดกเพิ่นเป็นตาแซ่บตาแซ่บ
อ่า ก็มีมีทุกอย่างครับ เดี๋ยวเขาสิมุ่งหน้าไปสารคามสิไปนี่เซิงทีวีร้อยแปดครับ สิไปสำนักงาน เซิงทีวีร้อยแปดสิไปหาอ้ายไส้พี่นาย
ตำหนักไผ่หลวง
พี่ตุ๊กครับ เสร็จแล้ว อ่าก็สิแวะเยี่ยมยามถามข่าวคุยงานคุยการกันเสร็จแล้ว วันนี้เพิ่นก็สิเดินทางไป อำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรสิไป งานอายุวัฒนามงคลของมหาเตาครับ พระอาจารย์สมบูรณ์ครับ อยู่วัดประชานิยมกาฬสินธุ์ อ่าแต่ว่าเพิ่นจะไป จัดอยู่ จัดงานอายุวัฒนมงคลอยู่ อยู่บ้านเกิดเพิ่นครับ เพิ่นก็สิถวาย ให้ครูบาอาจารย์เพิ่นแล้วก็ถวาย เด็กน้อยนักเรียนถวายโรงเรียนต่างๆครับบางคนก็จะไปร่วมบุญไปเฮ็ดบุญนำ แต่ก็ฟาด ฟาดฟาดเคราะห์ซะก่อนมื้อเช้านี่ อ่า ผู้สาวคู่มาตำก้น ก็ถือว่าอุบัติเหตุบ่มีผู้ใดอยากให้เกิดครับก็บ่บ่โทษผู้ใดครับบ่โทษเพิ่นเพิ่นก็รับผิดชอบเพิ่นลงมาเพิ่นก็ขอโทษขอโพยก็บางคนก็บ่ได้เรียกร้องหยังครับก็บ่ได้เอาค่าเสียเวลาบ่ได้เอาหยังทั้งสิ้นแต่ว่าก็ท่าประกันโดนเติบครับเป็น อ่า
ตัวนี้มันยังไง
เสียเวลาอยู่หั่นก็โดนเติบ แต่ก็ให้ประกันจัดการเรียบร้อยแล้วก็ปลอดภัยครับบ่มีผู้ใดเป็นหยังครับก็แค่เฉี่ยวกันนิดหน่อยอ่ะสิเดินทางต่อครับพาพี่น้องแวะชมตลาด ไปครับ
เจ้าของได้หยัง
เจอกันอยู่สารคาม
ไปเมื่อกี้นี่ได้หยัง
บ่ได้หยังไปย่างเลาะเบิ่งเพราะว่าเขาซื้อปลาน้ำสงครามมาแล้ว แต่ว่าปลาเนี่ยเขาก็เคยซื้อไปชิมอยู่แล้ว แวะไปถามข่าว แวะไปทายพี่น้อง ขายปลาปันพี่น้องเข้าได้เบิ่งซื่อไปครับพี่น้องครับเดินทางต่อครับสมมส นี่ก็เป็นมะมมส เอามาหอด อำเภอเมือง สารคามเป็นที่เรียบร้อยครับ เมืองแห่ง การศึกษาครับ เมืองแห่งการศึกษา จังหวัด ที่เป็นสะดือของประเทศไทยครับว่ามีภูเขา จังหวัดมหาสารคามตอนนี้กำลังสิเข้าไป สตูดิโอครับสำนักงาน บริษัทเซิร์งทีวี
ช่องทีวีร้อยแปด
ร้อยแปด นี่ครับผู้ใดสิมา เซิร์งครับมาเบิ่งหมอลำเลยครับเดอะชิวครับ
ชิวชิวชิวไปด้วยหัวใจของเรา
เดอะชิว
ชิวชิวชิว
อ่ะ เดี๋ยวจังสีหอดแล้วครับบ้านนี้หอดสารคามเป็นที่เรียบร้อยปลอดภัยครับพี่น้องครับ
เย้
ทาง
ดีใจ
จากสกลนครมาสะ มหาสารคามกะ
ดีใจดี
เกือบสามร้อยกิโลครับ
ใจ
มหาสารคามเนี่ยนักศึกษาหลายครับเพราะว่าเป็นศูนย์ร่วม เมืองการศึกษาครับ
เย้ดีใจเราได้เล่นสเก็ตบอร์ดกับออกฟอ
นี่เป็นสำนักงานเซิร์งทีวีครับ
ม่วง หอม
อ่า โอ้ผิดซอยตัวนี้ โอ้มาหอดแล้วครับมาหอดแล้ววะนี่ สำนักงานเซิร์งทีวี
ร้อย
นี่ครับ เป็นที่เรียบร้อย
เข้าไปเลย นี่เดี๋ยวรถเป็นประจูเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
รถเบาเอก็จอดอยู่ข้างในอยู่ครับ
เห็นรถประจุวะ
เราไม่มีที่จอดเราก็จอดด้านหน้าเลย
ทุกคนเห็นรถประจุปะจ๊ะ เดี๋ยวก็จะมาเลย
ไป
อยู่ไหนกันหมด
พาพี่น้องลงไป เบิงมองทำงานครับ ของสำนักงานเซิงร้อยแปดทีวีครับนี่ พอเป็นที่เรียบร้อย อาณาจักรของเซิงร้อยแปดครับ ของพี่ไนท์ชวการ อันนี้คือสำนักงานครับหมู่บ้านที่พี่ไนท์อยู่ก็จะอยู่ใน อ่าอีกหมองหนึ่งครับ แต่ว่าหมองนี้ก็ทั้งเป็นสำนักงานทั้งเป็นหมองพักความ อ่ะนางเอกน้อยครับเป็นยังไง
ดีใจที่ได้มาเลยสเก็ตบอร์ด
ดีใจที่ได้มา
แล้วว่า
ไสประตูอยู่ไสหาประตูดู
นั่นหรือเปล่า
ไปเดี๋ยวเราไปตามหา นี่มาหาเป็นที่เรียบร้อยครับ สำหรับไผ่หลวงครับสำหรับไผ่หลวงเซิงร้อยแปด นี่โลโก้มักไงเลยครับเนี่ย เซิงร้อยแปดทีวีครับ นี่เป็นออฟฟิศเป็นห้อง ตัดต่อ ไม่ไม่มีคนอยู่ สงสัยอยู่ด้านหลัง
อยู่ครัวมั้ง
อันนี้เป็นบ้านปกติบ้านที่พ้นมากกันนอนเครื่องนะครับมาทำไม สวัสดีตุ๊กสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ หนูโดนชนตูดอยู่ค่ะ อะไรอะต้องโดน โดนชนตูดอยู่ก็เลย
หนูหนู
รอประกันมานานหน่อย
หนูชนหลับกะเมื่อกี้หนูชนรถ
ชนรถเหรอลูก อ่าตอนนี้ก็ เดินทางมาเป็นที่เรียบร้อยครับ อ่า ตอนนี้หันกล้องไปทางหานายห้างไม่ได้ครับนายห้างถอดเสื้ออยู่ชิวๆ ชิวๆชิวๆ อ่ามาฮอดเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องเดินทางปลอดภัยครับก็มีอุบัติเหตุระหว่างทางนิดหน่อยครับแต่ว่าก็ เคลียร์กันคุยกันเรียบร้อยครับ
ถ้าไม่ใช่ไม่เชล
ไหนน้องมาเชลมาเชลโอ้น้องมาเชลนี่ครับ บรรยากาศอบอุ่นครับมาทุกครั้งอบอุ่นทุกครั้งครับ มาหาไอ้ไส้ ครับพี่สาวมาเนี่ย ขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ครับ จังสีภาพพี่น้องชมอาณาจักรเซิงทีวีครับ เซิงร้อยแปดจังสีภาพพี่น้องชมอาณาจักรเซิงร้อยแปดแล้วก็จะร้อยแปดแล้วก็จะพาพี่น้องไป หา อ่าโอ้ผ้ากระทบไหลศิลปินหลายท่านครับจะพากระทบไหลศิลปินดังหลายท่าน แล้วก็ต่อด้วยบรรยากาศการทำบุญอยู่ ยโสธรครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับอ่ะ นางเอกน้อยมาทำหน้าที่สิทำหน้าที่สิอ่ะบอกป้ากับลุงหน่อยพี่เอาถึงแล้ว
ป้ากับลุงหนูอยู่ไหนนะคะ
แล้วนะคะเอาฝากป้ากับลุงอ่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวนิพลคำตากล้าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดี
นี่นี่นี่ช่องทีวีลุงนายช่องอะไร
ช่องเชิญทีวีร้อยแปด
วันน่า <laughs> เซิงทีวีร้อยแปด ครับพี่น้องครับฝากพี่น้อง เปิดชมหมอลำมวลหมอลำดังหมอลำเด็ดครับเซิงร้อยแปดทีวีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ